สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกันกับช่องกินไปทั่ว ชาแนล นะครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นนะครับพี่น้องข้าวปุ้นน้ำกะทิครับผม ก็สิพากันมาเบิ่งวิธีเฮ็ดครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดของผมครับว่าใส่อิหยังแหน่ครับผม ครับผมก็สิมีแค่ กระชายครับผม กระเทียมครับแล้วก็รากผักชี ข่าจักหน่อยครับแล้วก็หอมแดงเครื่องแกงครับผมแล้วก็ปลาครับ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกต้มแล้วก็ ตีนไก่ครับผมที่จะใส่ตอน สุกแล้วครับผมมา มาครับผมเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันครับ ครับผมก็ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ยบัด ข้าวปุ้นแซ่บๆครับพี่น้องกับน้ำกะทิน้ำแกงกะทิครับผม น้ำกะทิบ่แม่นน้ำปลาเด้อพี่น้องเนี่ย กับข้าวปุ้น เพียพี่น้อง กับตีนไก่ครับผมเพียตีนไก่ แซ่บๆครับผมบัด ผักกับกะ หลายแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ผักกะแยง ผักกาดหินแล้วก็ ผักชีลาวไอ้ มะระแล้วก็ไอ้ กระเทียมเผาแล้วก็ไอ้พริกเผาครับผมจี่เอาจี่กระเทียมจี่จี่บ้าง แล้วก็ผักอีกหลายอย่างครับอยู่ข้างล่างผักถอกผักถั่วอิหยังแหน่เยอะแยะครับผมมื้อนี้ แซ่บๆครับวันหยุดหยุดจาก เฮ็ดงานมื้อนี้วันอาทิตย์หยุดงานครับผมก็คิดอยากครับผม ก็มาครับมา ซัดนำกันครับผมแซ่บๆครับ เพื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อ อืม แซ่บสนายพี่น้อง นี่ก็ กระเทียมเจียวครับพี่น้อง ทอดกระเทียมเจียวห้วยน้ำเลยเพื่อ กระปุ่นเครื่องโล่ครับ เครื่องโล่กินผู้เดียว แซ่บๆ อืม พริกกีกระเทียมจีครับพี่น้อง แซ่บหลาย คิดอยากครับพี่น้องแซ่บๆ อืม อืม เกือบตนซ่านพี่น้องเอ้ย ส่วน ตีนไก่เปื่อยๆครับผม ต้มเปื่อยๆ แซ่บเป็นไงพี่น้องเอ้ย ม่วนผัก แซ่บจนนายพี่น้องเอ้ยว่ะ น้ำยากะทิครับผม เฮ็ดเอง อืม ผักอีตูครับผม หมดเลย สัตว์ครับพี่น้อง หมดใส่กับสัตว์ได้ เปื่อยจนนายพี่น้องเอ้ยกินไก่ โอ้ยจึงมาครับ กระเทียมเจียว อืม กับบักพริกกี อืม ผักกระแยงพี่น้อง ผักกระแยง หอมห่วย น้ำ ก้างพี่น้อง ก้างปลา เด็ดออกก็เบิด อืม แห้ง อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ครับยังไง เดี๋ยวครับ ยังไงแซ่บๆน้ำกันครับผม อืม ม้วนเส้นม้วนเส้น หวบ อืม พี่น้องมัน คำยังไงครับผมเพื่อ แซ่บๆน้องกันครับ อืม เบิดแอบแซ่บ ครับนานพี่น้องเออครับ เปื่อยดีครับตีนไก่ อืม โอ้ยอีกสักหน่อยครับ คำสุดท้ายพี่น้องเบิร์ดแอดแซด ไปอยู่เป่าเบาแว้งเลยพี่น้องเอ้ย เบิร์ด อืม อืมเรียบร้อยพี่น้อง อิ่มเอ็งติ่งเลยพี่น้องบัดแน่นติ๊ก นะ เอา แต่ ไว้อยู่เลยพี่น้องเบิดแอดแสดว่ะ ขอบคุณโลเครื่องโล เบิดแอดแสดผู้เดียวครับผม นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ